ทำกุ้งแช่น้ำปลากินหมักโซดาล้าง ฆ่าเชื้อ
เอาเฟซเดี๋ยว
เออจะเก็บให้ มันโมเมนต์เบิร์ด
หาถ้วยมาใส่ที่ล่ะ
เออฮะ
มาป่ะ
หาถ้วยหาจานมาใส่ตัว
นี่เขากินไง
กุ้งนึ่งกับกุ้งแช่น้ำปลา
มานั่งมากินน้ำกัน
อันใดสิแซ่บกว่ากัน
กินอีกบ่จะเอาให้
อันไหนที่แซ่บกว่ากันบ่
ว้าย
ไหนชิมดูดิ ยังเหรอ
ลูกตัวนี้เปลี่ยนใหม่เที่ย
ข้าหัว
มาเอาจะเอาอะไร มากินดิ มากินดิสิคะ
มากินดิบ สาดหน่อยก็ดูอ่ะใส่ประสาทซะ
แซ่บแซ่บอยู่ กินกับมะระ มะระขี้นกบ่เออ
สองเทื่อแหละ
มาไปกลางๆเนี่ย ที่ได้นั่งข้างนั้นได้พอดี
โอ้ยอีแม่บ่ถึง
เดี๋ยวจะแก้ตัวนี้เจ้าที่ละ
ก็แกะใส่ถ้วยเจ้าของติล่ะ
มันมาบอกแม่มาบอกแต่แรก
เออ บ่บอกอีหยังคือสิบ่ฮู้
มาบอกบ่รู้บ่รู้บ่บอก
มาแม่
พี่ มาพี่ตัวคนกินคนทั้งผู้คนบ่กิน
เดี๋ยวเข้ามา
จานยังบ่ฮู้จะปอก
เอาเนี่ยมาใส่
แจ้ง
เออแม่มัน
นั่นเอาผ้าถาดข้างหลัง
อาจารย์แบบอันนี้ไง
เราก็มีด้วย
ก็ตาน้อยก็ได้น้อยน้อย
บาสบิ กินมาเถอะ นี่เขาเอิ้น
บาซาบิ
บักเป็ด
มากินปลาปูกินบาซาบิ
อืม
ใส่มาบีบใส่บ้างล่ะ อาหารญี่ปุ่นนี่
กินนำกัน
เอาละ
ระวังขึ้นสมองขึ้นดังเด้อ
น้ำมันหลวนเนี่ย
ผักกาดหิน
ไม่ใช่บ่ได้
<coughs> วาซาบิ
มาแม่
อ๋อ แม่
นี่น้อยนี่กินเป็นกับเขาไหม ชิมดูดิ เยี่ยมไหม
แบบนี้บ่ เอาอยู่พักข้างไหน
โอ้อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น
เป็นจังไดรู้สึกว่า
หาได้หลายตัวครับว่า
ตำเดียวเขียน
น้ำมันมีอย่าง
ได้
มันมีแต่น้ำมัน
ตรงนี้แบบนึ่งก็มี
เอา
อืม
เอาอย่าง
เอากุ้ง
เอาให้ยืนเนี่ยมันยังไง
ตำเนาะตำเผ็ดๆอะนะคือคล้ายๆของผมเนี่ย
เราก็ว่าตำเนาะ
ตำเผ็ดๆแบบผู้จังกันด้วยกันเขาทำ
อย่างนี้ก็เฮ็ดกิน
บาย
เดี๋ยวมากินเพื่อน
เปลี่ยนชื่อใหม่เตยชื่อกุ้ง
มากอีดีเนี่ยมัน
ชื่อกุ้งว่า
ไปกินหมูกระทะบ่กินในหมูกระทะ
กินแต่กุ้ง
เออ
ชื่อ
ไม่บ่แบ่งคนอื่นถอย
อยู่อะ
หมูเอาตาขวางใส่พอ
เออสิเอาแนมนะ
แซ่บครับแซ่บ
กินแนวอื่น